สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่ยซ่าพาซ่อมอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพามา reset Dump Brother L หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ กันนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นให้ถอด drum ออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ถอดตลับหมึกออกจากตัว drum วิธีถอดให้กดสลักตรงด้านขวามือลงนะครับ แล้วก็ดึงตลับหมึกขึ้นมา มาใส่ drum ใหม่กันเลยครับ drum ที่ใช้กับรุ่นนี้จะเป็น ดี อาร์ หนึ่งพัน นะครับ ให้เราเอาตลับหมึกเดิมใส่เข้าไปกับ drum ตัวใหม่นะครับ จากนั้นให้นำ drum กลับเข้าไปในเครื่อง ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม power สี่ ครั้งนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตเครื่อง รีเซ็ตเสร็จแล้วให้เราปิดฝาเครื่องลงนะครับ จากนั้นรอให้เครื่อง warm เสร็จ ใส่กระดาษเข้าไปแล้วให้กดปุ่ม power สาม ครั้ง เพื่อทำการ print setting ออกมา เสร็จแล้วครับสำหรับการ Reset Dump Brother HL หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนุ่ยซ่าพาซ่อมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ